สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของจ๊ะเอ๋ CHANNEL ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับผมแล้วก็ท่องเที่ยวบ้านๆทำกินทำขายบ้านๆนะครับกับ YouTube จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ วันนี้จ๊ะเอ๋ CHANNEL จะพาทุกท่านนะครับมารับชมต้นโกศลนะครับผม โกศลก็จะมีหลายพันธุ์นะครับผมปลูกง่ายนะครับ และความเชื่อของคนโบราณเชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะครับไม้ประดับนะครับ แล้วใบก็รับประทานได้ด้วยนะครับผมจะออกมีรสเปรี้ยวนะครับ นิดๆนะครับกินกับน้ำพริกอร่อยนะครับผม โกศลเป็นไม้มงคลไม้ประดับนะครับอยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับผม ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ปลูกประดับนะครับ ตามวัดนะครับแล้วก็มีขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ ไปทั่วไทยเลยนะครับช่วงนี้ก็หลายๆบ้านก็น่าจะมีไว้นะครับความเชื่อก็คือปลูกไว้คำว่าโกศลนะครับหรือกุศลเนี่ยจะพ้องกันนะครับ จะพ้องกันคล้ายๆกันนะครับผม เวลาเรา ปลูกนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามีความสุขนะครับผม ความสุขแรกเนี่ยของจ๊ะเอ๋เชื่อเลยนะครับว่า เป็นมงคลนะครับเป็นมงคลเลยล่ะ ถ้าเรา ทำอะไรแล้วไม่มีความสุขนะครับนั่นคือไม่ใช่มงคลแล้วเนาะ หลายๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปจ๊ะเอ๋ CHANNEL เนี่ยเชื่อเลยว่า เป็นคนรักต้นไม้นะครับ รักความสุขนะครับอันนี้เป็นความสุขที่เราสร้างได้และสัมผัสได้นะครับโกศลก็เป็นอีกต้นไม้หนึ่งนะครับที่เราจะเลือกมาปลูกประดับสวยงามนะครับ กิ่ง ก้านใบก็ดูสวยนะครับ สวยมากๆครับ นี่ผมก็นำมาชำใส่กระถางนะครับ เราแค่นำกิ่งมานะครับท่านผู้ชม กิ่งมาปลูก ง่ายๆนะครับผม อยากให้หน้าบ้านเราสวยนะครับ ไปด้วยไม้ประดับไม้มงคลนะครับ โกศลนะครับจ๊ะเอ๋ก็แนะนำนะครับให้ปลูกนะครับดูสิครับใบมีความเป็นศิลปะมากนะครับแล้วก็มีการเล่นสีของใบนะครับ สีสันนะครับสวยมากๆ สวยจริงๆครับผม และรับประทานได้ด้วยนะครับผม แต่ละใบแต่ละสีเนี่ย ไม่เหมือนกันเลย <laughs> ครับผม มีสีเข้มๆด้วยนะครับ โอ้สวยมากต้นนี้ชอบมากเลย รูปทรงใบแต่ละต้นก็แตกต่างกันไปนะครับผม อันเนี้ยก็เดี๋ยว มันยาวไปนะครับผมก็น่าจะประมาณ สามสี่ นิ้วนะก็ได้กิ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวตัดใหม่ตรงนี้ครับผม ตัดใหม่ตรงนี้ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ นี่ก็ไปทำได้ประมาณสามท่อนนะครับ ได้อีกสามต้นเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆนะครับผมกับ YouTube จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ ก็เป็นการนำเสนอไม้มงคลนะครับ โกศลนะครับ คือชื่อดีนะครับ เป็นมงคลกับผู้ปลูก แล้วถ้าเกิดเรา ปลูกแล้วนะครับ เราเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ ในศีลในธรรมนะครับ ประพฤติดีประพฤติชอบนะครับ ความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็จะ ส่งเสริมนะครับให้กับผู้ปลูกนะครับ ร่ำรวยนะครับ มีการสร้างเหตุแห่งความสมปรารถนานะครับ เจริญรอยตามนะครับ พระพุทธองค์นะครับทรงสอนไว้จะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ